โมย่าเหรอลูก ส่งมะนาวให้แม่หน่อยจ้า
ขอบใจจะอุ๊ยแต่เห็น โอ๊ย ในทะเลเข้ามาทำไมเงียบๆเนี่ยไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยเนี่ยฮะตกใจหมด
ผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ เมื่อกี้นี้ผมไปเคาะประตูบ้านครับแล้วไม่มีคนตอบผมได้ยินเสียงครกก็เลย ลองเข้ามาดูครับ
โอ้ย สงสัยฉันคงจะทำกับข้าวเพลินนะไม่ได้ยินอ่ะนั้นไปนั่งรอตรงนั้นก่อนไป
ให้ผมช่วยทำกับข้าวไหมครับ
อืม ท่าทางคล่องดีนี่ สงสัยจะทำกับข้าวเก่ง จำอะไรได้บ้างหรือยังจ๊ะ
ยังครับ แต่ เหมือนว่าทุกอย่างมันอยู่ในหัวผมนะครับ พอผมเริ่มลงมือทำแล้วมันก็ทำได้เองเลยครับ
ขอโทษนะครับ คือเมื่อ 7-8 วันที่แล้วเนี่ย คุณเคยเห็นผู้ชายคนนี้ไหมครับ
อืม ใช่ดาราหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่หรอกครับ เจ้านายผมเอง ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวคุณ ฉันจำได้ละ คนนี้ฉันเคยเห็น
คุณแน่ใจนะครับ ว่าคุณเคยเห็นผู้ชายคนนี้
ฉันจำผู้ชายคนนี้ได้แม่นเลย ตอนนั้นฉันยังคิดเลยนะ ว่าหล่อเหมือนพระเอกละครคนหนึ่งเลย
และตอนที่คุณเห็นเขาเนี่ย เขาทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนั้น ฉันยืนอยู่ตรงนู้น แล้วเขาก็นั่งอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็ถือโปสการ์ดไปหย่อนที่ตู้ แล้วก็มีผู้ชายสองคน มายืนคุยกับเขา
ผู้ชายสองคน เรียกไงครับ
ก็ไม่ยังไงนะคะ ยืนคุยกันเสร็จแล้วก็ พากันเดินออกไป
แล้วเขาเดินไปทางไหนครับ
เขาเดินไปทางนู้นนะคะ
เขาไปไหนกันรู้ไหมครับ
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะคุณ ฉันไม่ได้เดินตามเข้าไปด้วยนี่ เห็นแต่เดินไปทางนู้นน่ะ
นี่ครับ สินน้ำใจเล็กน้อย ขอบคุณนะครับ ผู้ชายสองคนเป็นใครกันแน่
ว่าไง มีอะไรก็ว่ามา ฉันจะเข้าบริษัท
มันแกะรอยมาถูกครับ อย่างกับนักสืบเลย
ฮะมันแกะรอยถูกได้ยังไง
มันตามมาถึงตู้ไปรษณีย์ที่มีคนเห็นนาทีเป็นครั้งสุดท้าย และแกะรอยจากที่นี่ไป
ตามต่อไป
ครับ
ถ้าแกเจอคุณที ก็เก่งเกินไปละ